นาดี เป็นนักเรียนใหม่ที่ย้ายโรงเรียนมา เข้าโรงเรียนวันแรก นาดีก็ได้เพื่อนใหม่หลังห้อง เป็นสาวสวยน่ารักนิสัยดี เธอมีชื่อว่า มิ้น พอหลังเลิกเรียน มิ้นได้ขอนาดีติดรถกลับบ้านไปด้วย นาดีได้ตอบกลับตกลงที่จะพาเธอไปส่งที่บ้าน พอออกรถมาได้สักพัก นาดีได้สังเกตว่าสองข้างทางปกคลุมไปด้วยป่าทึบ ไม่มีรถผ่านสักคัน ตอนนั้นเริ่มมืดแล้ว ไม่มีไฟส่องข้างถนนสักดวง แล้วมิ้นได้ถามนาดีว่า คืนนี้เธอว่างไหม มาอยู่เป็นเพื่อนฉันหน่อยสิ นาดีตอบกลับเลยยิ้มในใจ ว่างสิ เดี๋ยวฉันไปอยู่เป็นเพื่อนเธอเอง ทันใดนั้น อยู่ๆ ก็มีรถสวนมาชนเข้ากับรถของนาดี เสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุ แต่ว่ามิ้นยืนหัวเราะอย่างสะใจ ในที่สุดแกก็ตายมาอยู่กับฉันสักที ก่อนหน้าที่นาดีจะย้ายโรงเรียน เขาได้กินสุรากับเพื่อนเก่า แล้วขับรถกลับบ้านด้วยอาการมึนเมา เขาได้ขับรถชนนักเรียนสาวคนหนึ่ง แล้วก็หนีไป เด็กนักเรียนคนนั้นก็คือมิ้นนั่นเอง
อย่าลืม กดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆนะ